Stay cool, cool, cool under the brown skies. Only sunshine. Stay cool, cool, stay cool, cool, under the brown sky. Only sunshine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 . When the words are like bullets, they break through your skin, and there's no
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ Two Brothers Rider Trip นี่ในรอบ สอง ปี ปีที่แล้วก็มากาญจนบุรีมากับทีมทีมนี้แหละ ปีนี้มากาญจนบุรีอีกแล้วแต่ว่า
ปีนี้แม่ค้าคันหนึ่ง
วันนี้มา สองวันหนึ่งคืน วันนี้เราไปไหนครับพี่
ไป
ผีหลอก
ทองผาภูมิ
ไปผีหลอก
ปีล็อกบ้านอีตอง
ครับ เส้นทางครับ
เล่าเล่าประวัติด้วยดิ
เดี๋ยวเพิ่งดิเส้นทางเนี่ย นี่โดนอาวัน
ตรงอย่างเดียว
อาวันโดนหลอกมาคันหนึ่ง
วันนี้เขาจะโดนลองอีกเหมือนเดิม
ผมบอกว่าได้
ทางตรงอย่างเดียว
มีลุยหรือเปล่าไม่รู้
ไปสืบมาแล้วไปสืบมาแล้ว
ปูชันเรียบกิฟ
เป็นไง
ไอ้ย่องบอก <laughs> มันมีอยู่หน่อยนึงโค้งแคบไปแหละมันมีอยู่แต่ไปได้อยู่บอกว่าแต่ไปได้อยู่
จำได้จำได้
ผมก็เชื่อใจอยู่เมื่อวานเนี้ย ถ้าเมื่อวานมันบอกว่าทางลูกรังเราทั้งยี่สิบโลผมก็จะบอกว่างั้นย่อมซ่อมทั้งคืนทั้งพรุ่งนี้ก็ซ่อมเลยนะ
จริงๆนี่เรามี เรามีมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย แปดชีวิต แต่พอดีมีคนอ่อนแอ
เยี่ยมไป
ชื่อคุณบอล บอลแลมมาเนีย บอลแลมมาเนีย นะฮะ บอกว่าหวัดลงคอมาไม่ไหว เจ็บคอมากเลย กูถามว่าจริงๆมือบิดเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับคอวะ ต้องตะโกนคุยกันหรือเปล่า ไม่มี ฉะนั้นคุณคือจุดอ่อน นะคุณบอลฝากไว้ก่อน
เน้นๆนะ
เน้นๆนะ โอเคตอนนี้เราแวะพักกินข้าวอยู่สั่งอาหารป่ามาอะไรนะ
ไซโยกไซโยก
อะไรเก้งๆนะเมื่อกี้
เก่งเอง
เฮ้ย
แกงป่า
แกงป่าเก่งเอง
แกงป่าเก้งเอง
แกงป่าเก้งเอ๋งผัดเผ็ดหมูป่า
มาเที่ยวป่าต้องกินป่า
ไข่เจียว
ที่สำคัญครับขายไม่ได้ครับไข่เจียว
ไข่เจียว ไข่เจียวป่า
ไข่เจียวป่าอ่าไข่เจียว
ไข่เจียวป่า
เที่ยวป่าแล้วไข่เจียวป่าต้องไข่มดแดง
ป่า
อันนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ยที่นี่
ร้านไอซ์ครับ
ไอ้
ไอซ์โภชนา
ไอ้แซอยู่
ไอโภชนา อยู่เส้นทางระหว่างทองผาภูมิใช่ไหมฮะ
ไซโยก
เราไปทองผาภูมิ
โฆษณาแล้วลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อ โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันอีกทีนึงครับที่หมู่บ้านอีตอง ครับผมตอนนี้เราได้มาอยู่ตรงที่น้ำตกจอกริน เป็นที่เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวครับ ที่หนึ่งครับที่ก่อนจะขึ้นไปบ้านอีตอง ตอนนี้เรามาแวะพักกันอยู่ ถนน สมัยก่อนที่เขามา ทางมันจะแบบว่าค่อนข้างลุกลังหน่อยนะแต่ตอนนี้คือ
ทางดินนี่หันไปดูได้เลยทางดินนี่ทางดินนะ
อืม
เข้ามาทางดิน คุยได้ แต่อาวันก็มานะ อาวันมาได้
ว่าอยากมาไหม
อาวันมาได้นั่นจานตูนเอาหันไปอีกฝั่งซ้ายไปอีกหน่อย
ถามดิว่า ถามดิว่าอยากมาไหม
จานตูนว่าไง
ไปถามสัมภาษณ์หน่อย
ทางดินโอเคนะ
ทางนี้เป็นไง
เกือบตายครับแต่ก็โอเคได้อยู่ โดดดิ้นดิ้นเป็นกุ้งเหมือนเดิม
ทางดิน
เอาไว้ให้อาร์มดู
ทางดินยอมแพ้ ทางปูน มาเบอร์หนึ่งเลย
จริงๆทางดินเนี่ย
คือลุงเขาไม่รอเลยอ่ะพอเห็นทางแล้วลุงเขาไม่รอเลยอ่ะ
มันเป็นแค่ทางลงมาเฉยๆ แต่ตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ทางเข้าลงมาเนี่ยคือเขาทำคอนกรีตอย่างดีแล้ว
กระโดดกระโดดใส่แล้ว
คือรถทางเรียบก็มาได้ไม่ได้มีปัญหายางทางเรียบมาได้เลยแต่สมัยก่อนมันเข้ามาไม่ได้แต่ทางมันค่อนข้างชันมากนะก็ระวังให้ดีเชนเกียร์ให้ต่ำ หรือไม่ก็ถ้ากลัวมากก็เดินเข็นแม่งเลย ให้มันจบๆกันไป นี่ผมใส่เสื้อมา พร้อมที่จะ
เตรียมดำน้ำเต็มที่
ขอ snorkel ด้วย เดี๋ยวดำน้ำที่น้ำตกจอกดิน ค่าเข้าผู้ใหญ่รู้สึกจะ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะครับ ก็เดินเข้าไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย
สามร้อยสามร้อย
กิโล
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 สามร้อยเมตรเนี่ยเหรอ
ระดับความสูงน้ำตก หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรนะ
หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร ระดับความสูง
เดี๋ยวไปชมกัน สวยงามขนาดไหน
โอเค
กดติดตามตอนต่อไป Two Butter แก๊งไม่เฟี้ยว แต่แวะเยี่ยวตลอดทาง
โอเค แล้วเจอกัน
We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would away forever, exalted in the sea. As long as I am with you, my heart continues to beat. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name, switch up the batteries.
ครับผม ตอนนี้ก็คือเราได้เข้ามาสู่หมู่บ้านใช่ไหมเขาเรียกหมู่บ้านใช่ไหมหมู่บ้านอีต่องใช่ไหมพี่
มีไหม ผมเป็นคนเอากล่อง
หมู่บ้านอีต่องครับพี่
พอพอแกะทีวี
ตอนนี้ เราอยู่ที่หมู่บ้านอีต่อง
ทีวีขึ้นแขวน
ซึ่งหมู่บ้านอีต่องเนี่ย
ตอนรีโมททั้งหมด
ในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขามีเยอะมาก แต่ว่าด้วยเวลาอันจำกัดของเราเนี่ย เราก็เลือกที่จะไปในแต่ละที่ที่มันเป็น signature ซึ่งเราก็เลือกที่นี่ครับ เป็นที่เอ่อเขาเรียกว่าเนิน
เสาธง
เนินเสาธงครับ มันอาจจะไม่ได้แปลก ว่าเฮ้ยเนินเสาธง แต่จะบอกได้เลยว่าเพราะเมื่อเมื่อคุณขึ้นไปเนี่ย เนินเสาธงตรงเนี้ย คุณจะเห็นวิว
มีแต่เสาธง
เสาธง
คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก
คุณจะเห็นวิวที่มันสวยงามมากที่หมู่บ้านอีต่อง
โอ้โห
ที่นี่เป็น signature อีกที่หนึ่งครับ โอเค
เออเสาธงจริงเลย
Baby, I'm just like animals,
ครับผมจากที่เรามาจากเนินเสาธงที่ผมบอกว่าเป็น signature แล้ว อีกสถานที่หนึ่งครับที่ผมเลือกมาวันนี้
อันนี้ซิกกว่าอีก
ก็คือ เนินช้างศึก ซึ่งที่นี่สามารถปักเต็นท์ได้นะครับ ถ้าใครอยากมาปักเต็นท์มาได้เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า แต่ว่า วิวดี เดี๋ยวไปดูภาพเลย
ชมวิวที่นี่สูงที่สุด ถ้า บรรยากาศดีๆ อาจจะได้เห็นทะเลอันดามัน แต่วันนี้ไม่น่าเห็น เพราะว่า มันหมอกมันเยอะ
อันดามันนะ ไม่ใช่อันดากู
เออ แต่ตรงที่นี่ก็ห้ามใช้เสียงนะ แต่มีลำโพง
โอเค ก็เดี๋ยวไปดูภาพกันว่าสิ่งที่ผมบอกว่า เฮ้ย วิวดีเนี่ย มันคืออะไร เดี๋ยวไปดูภาพกันครับ โอเคครับ
ต้นลำโพงอะ
อ๋อโอเคแล้ว
ต้นลำโพง
อ๋อในบ้าน
เฮ้ย เห็นหรือเปล่า
เห็น คุณดูคุณดู
เราเรามาเต้นแอปโดเรามาเต้นแอปโดด้วยกันดีกว่า เราเรามาเต้นแอปโดเรามาเต้นแอปโดไม่ต้องงอซารา
ครับผมกับวันที่สองครับกับ Two Brothers Riders Trip ครับ ที่หมู่บ้านอีตองครับ ในเรื่องของการเดินทาง ไม่ได้หนักหนาอะไรครับ แต่รู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยไหล่เมื่อยแขนเมื่อยขาเมื่อยน่องมากเลย เพราะว่าเจอไอ้ท่าสตองที่ที่ที่ได้ดูวิดีโอกันไปเนี่ยแหละครับ มึงสสตองอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ เดินย่ำตอกไปลิงกุลังกุตังกันไม่รู้เละเทอะไปหมดนี่ครับ เจ้าของครับ weight trainer ครับจันตูนแม่งให้ทำท่าอะไรไม่รู้ตอนคืน
งี้ครับ
ไอเดิน ไอ
สับสองไปหนึ่งที
ไอเดินทางเนี่ยแม่งไม่เหนื่อยหรอกแม่งไปเหนื่อยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยแหละไอรูปที่ได้ดูกันไปเนี่ยแหละ
เอาทำได้นี่ เอานี่อ๋อง
เนี่ยเป็นไงยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบมีเดินต่อ
เอ้ย original อย่างงี้
ก็สนุกครับ
ย่องย่อง
มันๆดีเดี๋ยวไปถามกันว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงครับกับทริปนี้กับ
มีย่องนะ
Two Brothers Riders Trip ครับ โอเค เดี๋ยวตามไป
ถ้าอย่างนี้ต้องเข้าไปรถอะไรอ่ะ
ครับเฮียมีความรู้สึกไงครับทริปนี้อ๋อขอบคุณมาก
ตีสามนี่
อะไรนะ อีกที ขอบคุณมากครับ เป็นไงครับ
สุดยอดเลย รถดีจริงๆ
สุดยอดเลยขับรถอะไรอยู่ฮะ
ดีฮักเกอร์
นี่
เฮ้ยดีสเกอร์ของอาตมา
อ๋อเอาอาตมาอาตมา
จะมา
ดีสเกอร์ของอาตมา
อ๋อ
อาวันอาวัน
ครับอาวัน
อาวัน
เยี่ยมครับอ้าวแล้วตอนนี้แต่ผู้ชายสีแดงเนี่ยมึงเขาขับ อา วัน ไปแล้วแล้วแล้วคุณขับรถอะไรครับเนี่ย
ผมสแคบเบิล
สแกมเบิล โอเค เป็นไงรู้สึกไง
โอ้โหแม่งโดดเป็นกุ้งเลย
เอ้ย
คันเดียวแต่ก็สู้นะ ก็ได้อยู่
ทางอีต่องที่เขาบอกว่าทางไม่ดี อา วัน เป็นไงครับ รู้สึก
ไม่ดีจริงๆครับ แม่งต้มกูมาอีกแล้วแต่ก็แต่ได้อยู่แค่ช่วงช่วงเดียว
โอเค อืม
ผมผมก็อาผมผมก็ขับอามา
ครับ
อาศัยเข้ามา
กักกักได้อยู่อ่ะ
ไม่ได้ขับเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดอ่ะ ไม่ได้ขับรถนะ โดนหลอกให้วิดพื้น ปวดหลังปวดไหล่หมดเลยเนี่ย
เมื่อคืนได้
เป็นไง สาวสาวคนเดียว
มันมากค่ะ ทางน่าจะออฟโรดมากกว่านี้
น่าจะหู
มึงเห็นใจกูขับไหม
ไปกับนี่เลย รถจ๋า
กับสุดท้ายนี้ครับ ก็ยังไงฝากติดตามทริปต่อ ๆ ไปของ Two Brothers Rider ครับ พวกเราไม่ได้มีแค่ service อย่างเดียวครับ เรา touring ด้วยครับผม แล้วเจอกันในทริปต่อไปครับ Two Brothers Rider Trip ครับ
When the words are like bullets, they break through your skin, and there's no way to get them out. When it feels like rust seeping into your soul, stay gold, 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 stay gold, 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 stay gold, gold, gold.